สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ BYAONCHANNEL นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ หรือแบงค์นะครับ ที่ เป็นธนบัตรแบบหมุนเวียนนะครับ ที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ในอดีตหรือว่าในปัจจุบันนะครับ แล้วผมก็จะมีแบงค์นะครับ แบงค์ธนบัตรนะครับ1 ล้านบาทนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ แบงค์1 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูในคลิปนะครับ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปค่อยๆดูไปนะครับ ดูให้มันเข้าใจนะครับ ว่าคลิปนี้ผมต้องการจุดประสงค์ผมต้องการสื่ออะไรนะครับ ก็รบกวนให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ จะได้แบบว่า ไม่ได้ส่งมาขายกันแบบทุกอย่างก็ส่งมาขายกันทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวมีเรื่องก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวขอชี้แจงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกของช่องนะครับ ผมไม่ได้พูดนานละสมัครสมาชิกของช่องคือสมัครสมาชิกแบบเสียรายเดือนนะครับ ของทาง YouTube นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าช่องที่แบบว่าอย่างผมอย่างเงี้ยยังมีผู้ติดตามไม่น้อยนะครับ รายได้มันก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันก็คนไม่ดูอ่ะ คนมันไม่ค่อยดูเยอะ มันก็ไม่ค่อยมียอดผู้ติดตามนะครับ เอาง่ายๆแล้วกัน เขาก็จะมีให้เราเปิดสร้างรายได้อย่างเงี้ยครับ เปิดให้แบบมีสมาชิกสมัครเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดือนละ30 บาทนะครับ ก็โอนผ่านแบงค์หรืออะไรก็ได้ครับ True Wallet อะไรก็ได้นะครับ แล้วเขาก็จะเอารายได้นั้นมาให้ช่องมาให้ผมนะครับ โดยการโดนหักเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับสำหรับคนที่แบบว่า อยากจะสนับสนุนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะสนับสนุนแบบไม่ใช่แค่การแค่ดูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากสนับสนุนอะไรเงี้ย ก็ สามารถสมัครได้นะครับ สมัครได้นะครับ ถ้าบางคนดูว่าคลิปผมมีความรู้หรืออะไรเงี้ย ได้ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากสนับสนุนช่องผมก็สมัครได้นะครับ แล้วผมก็จะมี สิ่งของนะครับ ของที่ระลึกนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกครบ1ปีนะครับ ผมก็จะมีของที่ระลึกให้นะครับ ตั้งหากนะครับ นะครับ แต่ต้องเป็นสมาชิกต่อเนื่อง12 เดือนนะครับ ก็คือ1ปีนะครับ ผมก็จะมี ของที่ระลึกให้แล้วกันนะครับ แต่ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ผมก็ดูแล take care เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับแต่อาจจะไม่ได้ของที่ระลึกนะครับ แต่ได้ความรู้เหมือนกันนะครับ นะครับ เราเอาตามที่เราสะดวกครับ ใครจะสะดวกยังไงไม่สะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะผมไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดก่อนนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรแบงค์นี้นะครับแบงค์ใบแรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือแบงค์ที่คนส่งรูปกันมา ให้ผมดูบ่อยๆนะครับ แบงค์รุ่นนี้นะครับเขาเรียกแบงค์50 บาทนะครับ แบบที่15นะครับ เนี่ย เป็นแบงค์โพลิเมอร์นะครับ ที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนพลาสติกนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกเป็นโพลิเมอร์นะครับ เนี่ยเป็นแบบหมุนเวียนนะครับ แบงค์หมุนเวียนรุ่นแรกนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ลักษณะคล้ายพลาสติกนะ มันจะแบบ ยังไงเขาคิดมันทนกว่านะครับ แบงค์รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ จะมี2แบบนะครับ จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบที่เป็นตากาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ จะมีแบบที่เป็นตากาญจนาภิเษกนะครับ ก็คืออันนี้คือรุ่น2ครับ อันนั้นคือรุ่นแรกนะ อันข้างล่างคือรุ่นแรกนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจำนวนการผลิตจะยิ่งเยอะกว่านะครับ จะเยอะกว่าแบบนั้นนะครับ เนี่ย ถ้าเป็น50 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ก็จะเป็น ผลิตนะครับ ทั้งหมดนะครับ100 ล้านฉบับนะครับ100 ล้านฉบับนะครับ เนี่ยครับ ถ้าแบบมีตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะผลิต100 ล้านฉบับนะครับ แล้วก็จะมีแค่หมวดเดียวนะครับ หมวด9ทอธงอย่างนี้นะครับ9ทอธงตรงนี้นะครับ เนี่ย หรือ 9H นะครับ จะมีหมวดเดียวนะครับ และส่วนราคานะครับ ส่วนราคานะครับของธนบัตรแบบมีแบบตากาญจนาภิเษกนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่มีคนชอบส่งมาคิดว่าราคาจะสูงๆครับ ถ้าเป็นสภาพ UNC นะครับ ก็อยู่ประมาณ100 บาทนะครับ100ถึง120 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ต้องมีแบบเป็นแหนบๆครับ มีเป็น100ฉบับนะครับ อย่างเงี้ยเขาถึงขายกันง่ายเลขเรียง100ฉบับเงี้ยนะครับ ถึงพอจะขายกันได้นะครับ แต่ถ้ามาเป็นแบบฉบับเดียวเงี้ยก็ขายยากนะครับ ใครมีก็เก็บสะสมไม่ได้นะครับ เราไปขายเราขายแล้วเรามันขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่หรอกครับ โดนค่าส่งก็หมดแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เห็นบางคนส่งมามีคนละ 2-3 ใบ ผมบอกว่า มันไม่คุ้มค่าส่งหรอกครับ มันไม่คุ้มค่าส่งหรอกครับ มีอย่างอื่นอีกไหมเงี้ยเขาถามว่าผมเอาซื้อเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมบอกราคาไปก็บางคนอาจจะอึ้งนะ ว่ามันราคามันเท่านี้จริงคุณอย่าคิดว่ามันมีมูลค่าอะไรมากมายนะครับ เพราะผมดูว่าแบงค์ชุดนี้ก็คงมูลค่ามันคงได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ ตอนประมาณปี59ก็อยู่ประมาณใบหนึ่งก็อยู่ไม่เกิน500หรอก นะครับ เมื่อปี59นะตอนในหลวงร9สวรรคตช่วงแรกๆนะครับ ของทุกอย่างก็ขึ้นหมดแล้วครับ ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ100 120 100ถึง120 บาทนะครับ UNC นะครับ จะได้เข้าใจนะครับ บางคนส่งมาใบบางคนส่งมา ใบละอย่างละ1ใบ1ใบอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้ายิ่งเป็นสภาพแบบที่มันยับยับยุยี่นะครับ มีรอยพับนะยิ่งจบเลยนะครับ แบงค์ธนบัตรเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีคือราคาที่บอกนี่เป็นราคา UNC นะครับ UNC นะครับ นะครับ ผมให้ดูแบบแรกก่อนแล้วกันอันนี้คือรุ่นแรกนะครับ แบบที่15นะครับนี่ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับนี่นะ ข้างหลังก็เป็นรัชกาลที่4นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด้านนี้นะครับ นี่ ส่วนรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะ ถ้าเขาเล่นกันนะครับ มันก็จะดูที่ลายเซ็นนะครับ ดูลายเซ็นก็พอมีคนเล่นกันบางกลุ่มนะครับ ลายเซ็นที่มีราคาหน่อยก็เป็นของทาริสกับชัยวัฒน์นะครับ ทาริสกับชัยวัฒน์ ใช้วิธีเป็นหมวดเลขธรรมดานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ150 บาทอะไรประมาณนี้นะ สภาพ UNC นะครับ แล้วก็เป็นลายเซ็นของสมคิดกับปรีดียาธรนะครับ ก็ประมาณเดียวกันราคาเดียวกันนะครับ แต่ต้องเป็น UNC ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ ราคาจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นหมวด S นะครับ หมวด S หมวด S ก็คือตรงนี้ครับ เป็น S นะครับ S แล้วก็พอพานตรงนี้เป็นพอพานนะครับ ก็จะเป็นของลายเซ็นของนายทาริสกับนายชัยวัฒน์เหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ250นะครับ นะครับ ต้องเป็นสภาพ UNC นะครับ แต่ทุกท่านต้องดูลายเซ็นตรงนี้ให้เป็นก่อนนะครับ ผมไม่อยากเอามาเอาพูดเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะคลิปมันจะยาวนะครับ ลองไปหาศึกษาดูนะครับ ใน Google นะครับ เปิดดูนะครับ ว่าลายเซ็นคนไหนเป็นอันไหนอันไหนครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะจำได้ยากนะครับจำได้ยากอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรื่องต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแบงค์10นะครับ แบงค์10ก็มีคนส่งมาเยอะนะครับ ส่งรูปมาเยอะนะครับ ส่งมาเยอะมากนะครับ แบงค์10นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บางคนส่งมาใบ2ใบอะไรเงี้ยนะครับ แบงค์10นี่นะครับ ก็เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ชนิดแบบที่12นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรัชกาลที่5นะครับ เป็นรัชกาลที่5รัชกาลที่5นะครับ ทรงมานะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราคงคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ แบงค์รุ่นนี้ผลิตใช้ตั้งแต่ปี 23ครับ 2523 ถึง 2539 นะครับ แล้วก็ยังเคยนำไปผลิตนะครับ เป็นแบงค์10 บาทนะครับ ครบรอบ 120 ปี กระทรวงการคลังนะเมื่อปี 38 นะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมี2แบบนะครับ เนี่ย จะมีแบบมาหยิบผิดใบนะครับแป๊บนึง มันจะมีแบบ ที่มีพิมพ์คำว่า 120 ปีกับไม่มีนะครับ อันนั้นก็คือผลิตปี 38 นะครับ เนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้คือผลิตปี 38 เนี่ยนะครับ เนี่ย 120 ปีเห็นไหมครับ มันจะมี2แบบครับ มีแบบนี้แบบมีกับไม่มีนะครับ ราคาก็ประมาณเดียวกันนะครับ แต่ 120 ปีอาจจะราคาดีกว่านิดหน่อยนะครับ ผม อาจจะดีกว่ากันนิดๆนะครับ ไม่มากไม่มายนะครับ นี่นะครับ แต่ด้านหลังเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เหมือนกันนะ ก็ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จริงๆนะครับเขาจะเล่นกันก็เล่นซื้อขายกันแบบเป็นแหนบแหนบเป็นร้อยฉบับนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ เป็นสภาพ UNC นะครับ แล้วก็สภาพแบบเก่าๆแบบอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเก่าๆมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้จบเลยนะครับ เก็บไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องขายใครหรอกครับนะครับ อย่างนี้ขายได้20 บาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมสำหรับผมนะ แบบนี้นะครับ 20 บาทก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ผมไม่ได้รับนะ พูดให้ฟังเห็นเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับ พวกอย่างเงี้ยเนี่ยที่เขามีรอยพับมาตรงกลางอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็ได้ประมาณเดียวกันนะครับ ถ้าเกิน20 บาทก็คงเก่งแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้แบบมาปั่นราคาให้มันดูสูงหรืออะไรนะครับ อันนี้คือราคาความเป็นจริงเลยนะครับ ส่วนที่มันจะมีราคาต้องเหมือนที่ผมบอกนะครับ เป็น UNC เท่านั้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะแบบ แยกลายเซ็นนะครับ แยกลายเซ็นนะครับ มันก็จะมีราคาประเมินอยู่นะครับ เป็นแบบแยกลายเซ็นนะ แบบปกตินะครับ นี่นะครับ เลขพวกเลขธรรมดาครับลายเซ็นของนายประมวลกับชาวลิตนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ35 บาทถึง40 บาทนะครับเนี่ย ต้องดูลายเซ็นตรงนี้นะครับ แล้วก็นายสมหมายกับนายกำจรนะครับ ก็อยู่40 บาทถึง45 บาทนะครับ อันนี้คือราคาประเมินเมื่อแบบ หลายปีอยู่นะครับมาลองดูนะครับ ก็เป็นลายเซ็นของนายบรรหารกับวิจิตรนะครับ ก็60 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนลายเซ็นที่แพงที่สุดก็จะเป็นลายเซ็นของวีรพงศ์กับชาวลิตนะครับ วีรพงศ์กับชาวลิตก็จะตกใบหนึ่งก็ประมาณ300 250 300นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เราต้องดูอีกทีนะครับ ดูตรงนี้นะครับลายเซ็น2คนนี้นะครับ เราต้องไปเปรียบเทียบกันดูให้ดีนะครับ ใน Google เหมือนที่ผมบอกนะครับ ส่วนในตัวอย่างธนบัตรตัวอย่างใบนี้นะครับลายเซ็นข้างบนนี่คือเป็นลายเซ็นของนายวีรพงศ์นะครับ ตรงนี้คือนายวีรพงศ์นะครับลายเซ็นนายวีรพงศ์นะครับ ด้านล่างก็เป็นของนายวิจิตรนะครับ สุพินิจนะครับเนี่ย อันนี้ดูง่ายวิจิตรสุพินิจนะครับ ลายเซ็นอันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าเป็นลายเซ็นอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยคือไม่ได้เล่นนะครับ คือไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ นะครับ ไม่ได้ลายเซ็นที่เขาแบบหากันอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อเลยนะครับ ที่ไปต่อที่แบงค์20เลยกันนะครับ จะได้เร็วๆเลยกัน ธนบัตรหมุนเวียนนะครับ20 บาทนะครับ แบบ20 บาทนะ นี่อ่ะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยก็มีคนส่งมาบ่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยอ่ะ นี่นะครับ ธนบัตรแบบ20 บาทนะครับ เป็นแบบที่12นะครับ รุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่12นะครับ แบบที่12นะครับ ด้านตรงตาเป็นตาคุดนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบที่12นะครับ จะเป็นตาคุดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ที่เขาเรียกแบบที่12ก็ต้องมีตาคุดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็แบงค์20 บาทฉบับนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับ ที่อยู่ที่จันทบุรีนะครับ แบบนี้นะครับ อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะครับ อนุสาวรีย์ทุ่งนาเชยนะครับเขาเรียกนะ ประกาศใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 นะครับ แล้วก็ถึง 2545 นะครับ 2545 นะครับ แต่ก็ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดมันแยกใบเดียวๆแยกใบเดี่ยวเงี้ยมันขายไม่ได้นะครับพวกรุ่นอย่างนี้นะครับขายยากต้องขายกันเป็นแหนบๆเหมือนที่ผมบอกนะครับ ทุกอย่างนะครับ มันยังไม่ได้เป็นแบบที่นิยมก็ต้องขายรวมๆกัน100ใบนะครับ นะครับ มันจะไม่เหมือนแบงค์ที่มันเขาเล่นกันอย่างเงี้ยแบงค์ตัวอย่างอะไรเงี้ยก็ว่าไปงั้นขายใบเดียวก็ได้นะครับ พวกนี้มันต้องดูที่แบบสภาพแล้วก็รวมกันเป็นปึกนะครับ ส่วนลายเซ็นที่เขาแบบพอจะมีราคาเล่นหากันนะครับ ก็เป็นแบบว่าลายเซ็นเลขธรรมดานะครับ7หลักนะครับ ก็เป็นลายเซ็นของนายวีรพงศ์นะครับ วีรพงศ์กับชาวลิตนะครับ ถ้าเป็น UNC ก็อยู่ที่ประมาณฉบับหนึ่งก็อยู่ประมาณ70บาทนะครับ อย่างนี้นะครับ ฉบับหนึ่งก็อยู่ประมาณ70บาทนะครับ แล้วก็ลายเซ็นที่2ก็เป็นลายเซ็นของสุธีกับวิจิตรนะครับ สุธีกับวิจิตรก็ เป็นประมาณ50บาทนะครับ UNC นะครับ ก็ไม่ได้มากกว่ามูลค่าธนบัตรเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ไม่ได้มากมายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อที่แบงค์ร้อยเลยนะครับ แบงค์ร้อยนะครับ แบงค์ร้อยแบบเป็นใบสุดท้ายแล้ว อย่างสุดท้ายแล้วกันนะ จะได้จบไปเลยแบงค์ร้อยแบบที่12เหมือนกันนะครับ ก็คือแบงค์อย่างนี้ครับ ผมเอาแบงค์แบบที่12ให้หมดแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือแบงค์ร้อยนะครับ แบบที่12นะครับ แบบที่12ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ต้องดูตรงคุดจะมีคุดตรงนี้นะครับ หรือเรียกแบงค์รุ่นนี้เขาเรียกว่าแบงค์ช้างแดงนะครับ แบงค์ช้างแดงนะครับ เราก็จะมาดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ที่เขาเรียกกันช้างแดงก็จะเป็นรูปของ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่สุพรรณบุรีนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ เป็นพระนเรศวรนะครับ ก็ในวงการก็เรียกว่าช้างแดงนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าแบบที่12นะครับนะครับ ส่วนประกาศใช้ก็ประมาณปีนะครับ2521นะครับ ถึง2539นะครับแบงค์เอ้ย2538นะครับ แบงค์รุ่นนี้นะครับนี่ ขนาดก็จะประมาณนะครับ8 คูณ 15.40 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องราคานะครับ แบงค์นี้นะครับ อาจจะขายได้นะครับ ฉบับเดียวๆแยกเดี่ยวนะครับ ก็อาจจะขายได้นะครับ ขายได้ประมาณใบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ150อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบที่เขาไม่นิยมหรือเป็นไม่เป็นตัวเลขสวยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ ก็อยู่ประมาณ100 150 120 150ถ้าผ่านการใช้งานแบบสภาพแบบประมาณที่ผมมีนะยับๆนะครับ แต่ถ้าเป็น UNC นะครับ UNC ก็ต้องดูลายเซ็นนะครับ UNC ต้องดูลายเซ็นเป็นเลข7หลักนะครับ เลขธรรมดานะครับ ก็เป็นประมวลกับชวลิตนะครับ อยู่ที่200บาทนะครับ แล้วก็เป็นของนายวีรพงศ์กับวิจิตรนะครับ อยู่ที่200บาทนะครับ สภาพ UNC นะครับ แล้วก็ เป็นของวีรพงศ์กับชาวลิตนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับ วีรพงศ์กับชาวลิตก็อยู่ที่ประมาณนะครับ700นะครับ700นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นใบเดียวนะครับ ถ้าเป็น UNC นะครับ วีรพงศ์กับชาวลิตนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ ที่เขาเล่นกันหน่อยนะครับ ต้องเป็นเลข7หลักนะครับ เลข7หลักนะครับ ต้องดูตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีกี่หลักกี่หลักนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนถ้าเป็นเลขธรรมดานะครับ เลขธรรมดาหมวด S นะครับ หมวดเสริมนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นหมวด S นะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นที่เขาเล่นกันก็เป็นลายเซ็นของนายพนัสกับนายวิจิตรนะครับ UNC ก็อยู่ที่ประมาณ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ต้องเป็นหมวด S นะครับ ตรงนี้เป็น S อะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยตรงไม่ใช่ตัว A อย่างงี้นะครับ แล้วก็มีแบบเป็นเลขธรรมดานะครับ เลขธรรมดาที่เป็นเลข6หลักนะครับ ก็จะมีราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นของนายสมหมายกับนุกูลนะครับ ตรงนี้เป็นเลข6หลักนะครับ นะครับ ราคา UNC ก็อยู่ประมาณหลายพันนะครับ 8,000 ประมาณนี้นะใบหนึ่งนะครับ แต่ต้องเป็นเลข6หลักนะครับ เลข6หลักนะ ไม่ได้เลข7หลักนะครับ ส่วนที่แบบ ที่มันเป็นที่เขาเล่นกันเนี่ยก็ต้องดูหมวดนะครับ ข้างหน้าจะเป็น9ข้างหน้าต้องมีเลข2ตัวนะครับ เป็น92นะครับ แล้วก็เป็นตัว P นะครับ แล้วข้างหลังก็ต้องมีเลขแค่6ตัวนะครับ ที่ผมหมายถึงว่า6หลักนะครับ อันนี้คือ7หลักนะครับ ก็มีเลขนำหน้าแค่ตัวเดียวนะครับ เข้าใจนะครับ ถ้า6หลักจะมีเลขนำหน้า2ตัวนะครับ 92P นะครับ 92P นะครับ ตรงนี้นะ92ก็ P นะครับ แล้วข้างหลังต้องเป็นเลข6หลักนะครับ เลข6ตัวนะครับ จะเป็นถึงจะเป็นเลขพิเศษนะครับ แล้วก็ต้องเป็นลายเซ็นของนายสมหมายกับนุกูลนะครับ นายสมหมายกับนุกูลนะครับ ถึงเป็นแบบขนาดเล็กด้วยนะครับ ลายเซ็นเป็นแบบพิมพ์เล็กนะครับ นายสมหมายกับนุกูลนะครับ ถึงจะมีราคา 8,000 บาทนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ จะหายากนะครับ จะหายากนะ ผมบอกได้แค่นี้นะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาทั่วไปถ้าผ่านการใช้แล้วก็อยู่ประมาณใบละ120 150นะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้อยู่ประมาณ200นะครับ ผมตีคร่าวๆให้ประมาณนี้แล้วกันรุ่นนี้นะครับ แต่แบงค์ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะนี่ผมมาทำคลิปให้ความรู้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าคนไหนฟังแล้วออกไปก่อนก็อาจจะไม่รู้ก็อาจส่งมาขายผมกระหน่ำกันเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยประกาศรับซื้อแบงค์นะครับ ผมไม่ค่อยได้นี่นะครับ เพราะว่าแบงค์มันมีปัญหาเยอะนะครับ คนชอบคิดว่ามันมูลค่าสูงนะครับ แบงค์นะครับ แต่ละคนชอบคิดมันจะแพงนะครับ ผมบางทีผมขี้เกียจมาอธิบายนะครับ ขี้เกียจอธิบาย แล้วก็บางคนอธิบายแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีลูกค้าด้านแบงค์นะครับ ส่วนใหญ่ผมมีลูกค้าเป็นพวกเหรียญแล้วก็พระเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ หลักๆก็จะเป็นพระเครื่องมากกว่านะครับ ที่ผมมาจริงๆผมเป็นคนเล่นพระเครื่องมากกว่า เล่นมาตั้งแต่เกือบ20 ปี20 ปีได้แล้วเนี่ยครับ เหรียญนี่เพิ่งมาทำนะ พวกเหรียญนะครับ เพิ่งมาทำนะครับ เพราะว่าในวงการเหรียญเนี่ย บางคนเนี่ยชอบมาปั่นราคามั่วซั่วผมเห็นแล้วผมก็เลยอยากมาให้ความรู้คนอื่นนะครับ ปั่นราคาแบบไม่มีอยู่จริงนะครับ ผมพูดตรงๆนะ บางอย่างมันเวอร์ไปไม่มีทางนะครับ ผมก็เลยมาทำช่องครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครเชื่อผมบ้างหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับ แต่มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับผมอยู่แล้วนะครับ บางอย่างนะครับ โอเคนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วครับ ก็ถ้าใครมีก็ลอง ไปส่งขายช่องอื่นที่เขาประกาศรับซื้อแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแค่มาบอกราคาให้คร่าวๆนะครับ ให้ดูแบบว่าแบบไหนเล่นนิยมไม่นิยมให้ความรู้ว่าแบบ อันนี้เฉยเอาไปเป็นพื้นฐานนะครับ เพราะมีคนส่งแบงค์มาให้ผมดูเยอะนะ ผมก็เลยออกมาทำคลิปแบงค์มั่งอะไรเงี้ยนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รับนะ ผมย้ำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีแบงค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแบงค์นี้หายากหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมให้ดูครับ แบงค์ฉบับธนบัตรฉบับละ1 ล้านบาทนะครับ หาไม่ยากหรอกครับแบงค์พวกนี้นะผมคิดว่านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแล้วจะงง นี่นะนี่ แบงค์ใบนี้นะครับธนบัตรใบนี้นะครับนี่นะครับ1 ล้านบาทนะครับเห็นไหม หามีใครมีบ้างไหมครับ นี่นะครับ1 ล้านบาทนะครับธนบัตรขวัญถุงนะครับ1 ล้านบาทนะครับวัดอัมพวันนะครับบางขวนเหนือนะครับ ตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับนี่ครับพ่อท่านชัยนะครับขันติโกนะครับนี่เห็นไหมเลขสวยด้วยนี่ 9D แล้วก็999หมดเลยนะครับเห็นนะ 9D นะ D นะนี่ เห็นไหมครับใบละ1 ล้านนะครับนี่ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรขวัญถุงนั่นเองนะครับไม่ได้ธนบัตรที่ใช้ได้จริงนะครับเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์หรือใส่ใน ขันหรือใส่ในที่ขายของที่เก็บเงินขายของอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าธนบัตรขวัญถุงนะมันจะมีเหรียญขวัญถุงกับธนบัตรขวัญถุงใช่ไหมนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันกระปุกเสกนะครับหลวงพ่อนะครับ นะครับไม่ได้เป็นแบงค์จริงหรืออะไรนะครับไม่ได้เป็นแบงค์จริงๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูขำๆนะครับแก้เครียดในช่วงโควิดนี่แหละครับเลยออกมาทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาแบงค์นี้มาให้ดูเดี๋ยวเพื่อจะซีเรียสกันมากนะครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงจะไม่ด่าผมนะแบงค์ธนบัตร1 ล้านเนี่ยครับนะครับเพราะมันไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับถ้าคนรู้จริงๆมันก็ไม่มีอยู่จริงนะผมแค่ อันนี้เฉยๆนะครับเอามาอำเล่นๆนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับโอเคนะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับของผมก็จะอยู่ที่ LINE ID นะครับก็จะเป็น AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ ON Channel 888นะครับพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ส่วน QR code เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ก็สแกนได้เลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งอะไรนะครับ นะครับเพื่อ จะได้ครบ 30,000 เร็วๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกของที่ระลึกเหมือนคราวที่ครบ 20,000 ครับ 10,000 ทีผมมาแจกของที่ระลึกทีนึงแล้วกันนะครับ ให้พยายามมันหน่อยนะครับพยายามช่วยผมหน่อยแล้วกันนะถือว่าสงสารผม นะครับ ถ้าใครช่วยผมแล้วผมก็ขอบคุณมากนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีในวันข้างหน้านะครับ10,000ผมก็แจก10รางวัลนะครับ10,000ครบทีละ10,000ผมก็แจก10รางวัลนะครับทุก10รางวัลนะครับ ไม่ได้ยากมากมายด้วยครับคำถามอะไรบางอย่างไม่ยากนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ